สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ปรึกษานะครับ พอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุก ผู้ที่ต้องการอัตราผลตอบแทน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบทบต้นขึ้นไปนะครับ ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้นะครับเข้ามาเพื่อให้พิจารณาร่วมกันกับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการนำเสนอก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจก็ ลองพิจารณานะครับหุ้นตัวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ หุ้นตัวนี้ก็ ตัวย่อนะครับตัวย่อหลักทรัพย์ก็จะเป็นนะครับ ที จี อี นะครับ เออ อันนี้เป็นหุ้นเกี่ยวกับอะไรอย่างไรนะครับเราไปดูในส่วนของข้อมูลบริษัทนะครับพร้อมๆกันนะครับในส่วนของข้อมูลบริษัท เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของข้อมูลบริษัทเนี่ยเพื่อนๆก็ ดูได้หลากหลายเลยนะครับภาพรวมบริษัทก็อย่างที่ได้นำเสนอไปอยู่เป็นประจำนะครับและในส่วนของคณะกรรมการผู้บริหารอย่างนี้นะครับผู้ถือหุ้น นะครับในส่วนของนะครับข้อมูลแต่ละจุดนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะศึกษานะครับเพิ่มพูนสติปัญญาในหุ้น ของตัวเองนะครับ ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับเขาอยู่ที่ ตำบลท่าฉางอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีโน่นเลยนะครับ อันนี้ก็ เขาอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากรหมวดพลังงานและก็สาธารณูปโภคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับหุ้น ที่ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งนะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่มไหนอะไรน่าสนใจประมาณไหนนะครับถ้ามองจากทำเลที่ตั้งนะครับก็จะเป็น จุดนะครับที่ต้องการพลังงานภายในพื้นที่อย่างนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเรามองโดยนะครับหมวดธุรกิจแล้วนะครับ ค่อนข้างจะนะครับทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่มีอยู่ดาดดาดดื่นนะครับในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็นอกตลาดอย่างนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับราคาพาก็จะอยู่ที่ห้าสิบสตางค์นโยบายการจ่ายปันผลเห็นได้ชัดเลยว่าก็คือไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบนะครับอันนี้ก็ในมุมมองส่วนตัวก็นะครับมีโอกาสที่นะครับเขาจะได้กำไรน้อยนะครับก็เลยอาจจะต้อง ตั้ง มุมมองไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ปี หกห้า เนี่ย สองสาม ปีนะถือว่าเป็นน้องใหม่อยู่นะครับเอ่อยังไม่ได้พิสูจน์ฝีมืออะไรมากมายนะครับ สองสาม ปีนี้เราก็ดูแล้วเราก็พอจะทราบนะครับว่าฝีมือผู้บริหารเป็นยังไงนะครับ แล้วนโยบายการจ่ายปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบเนี่ยพูดได้ทำได้จริงไหมอย่างนี้นะครับ ในส่วนของผู้สอบบัญชีอนุญาตก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาจากบริษัท Big โฟร์ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ในส่วนของทุนจดทะเบียนพันกว่าล้านนะครับ พันสามร้อย ล้านนะครับ จดทะเบียนไปแล้วนะครับชำระเท่าไหร่นะครับ เอาเงินไปชำระนะครับ ให้กับบริษัทเท่าไหร่ พันสองร้อยห้าสิบห้า ล้านนะครับ ก็ยังขาดอีกประมาณสักหกสิบ ล้านนะครับ ขาดอีกหกสิบ ล้านบาท หกสิบ ล้านบาทก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับ ข้อมูลบริษัทโดยภาพรวมจะเป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของ fact sheet นะครับที่เราจะดูเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวเลขต่างๆนะครับเดี๋ยวเราดูลักษณะธุรกิจกันนิดหนึ่งเขาบอกว่าผลิตแล้วก็จำหน่ายนะครับ กระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนนะครับ อันนี้เป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้านะครับ ธุรกิจโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ โรงไฟฟ้าขยะชุมชนนะครับ ก็ถือว่าใช้วัสดุที่มีอยู่ในชุมชนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดง่ายๆก็คือวัตถุดิบนะครับที่จะนำมาใช้อย่างเงี้ยนะครับ มันมันมีเพียงพอไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะขยายการเติบโตไปได้ไหมนะครับ ถ้ามองจากนะครับพื้นที่นะครับมันก็ขยายอะไรไปไม่ได้มากนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นระดับประเทศอะไรเงี้ยนะครับทำทั่วประเทศอะไรเงี้ยถ้าถ้าเป็นเฉพาะกลุ่มหรือเฉพาะที่เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นหุ้นที่เรามองหา G ก็คือ growth เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ไม่เจอนะครับในอนาคตนะครับแต่คราวนี้นะครับเราจะไปดูในข้อมูลอื่นๆกันต่อนะครับ Market Cap ก็ขนาดเล็กขนาดประมาณนะครับกลางๆเล็กๆนะครับ สามพันสามร้อยสี่สิบ ล้านนะครับเราดูเนี่ยนะครับ ไอ พี โอ เข้ามา สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไอ พี โอ เข้ามาราคาพาอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ไอ พี โอ นะครับเสนอขายให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะครับสองบาทนะครับ ถ้าเป็นหุ้นที่เขามองว่าดีจริงนะครับเขาอาจจะเอา ยี่สิบ บาทเลยก็ได้นะครับอืมแต่เรามองจากตัวเนี้ยนะครับ ถ้าตั้งสูงไปก็จะไม่มีใครเอานะครับ แค่มุมมองตัวเนี้ยก็ทำให้เราพอจะทราบได้ว่าหุ้นตัวเนี้ยอาจจะไม่ดีจริงนะครับ หมายความว่าตั้งราคาแพงหรือสูงเนี่ยอาจจะไม่มีใครเอานะครับ การตั้งที่ราคา สอง บาทนะครับ เจ้าของหรือผู้ก่อตั้งหรือผู้นะครับจัดตั้งนะครับผู้ก่อการจัดตั้งบริษัทเนี่ยนะครับฟาดกำไรไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับในการที่เพิ่งเข้ามาปี หกห้า นะครับเพราะว่ามีบริษัทพลังงานนะครับในประเทศไทยอย่างปตท.หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาทำมาหลายสิบปีนะครับสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีอะไรเงี้ยอันนี้ซึ่ง สองสาม ปีเนี่ยยังตั้งราคาได้ขนาดเนี้ยนะครับถือว่า ไอเดียก็อาจจะเป็นในมุมมองส่วนตัวนะครับในการวิเคราะห์จากตัวเลข ในมุมมองส่วนตัวก็เป็นการ ตั้งบริษัทมาขายในตลาดหลักทรัพย์แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีโดดเด่นอะไรนะครับอันนี้ฟันธงแบบนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนท่านใดจะมีความเห็นต่างประการใด อันนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านผมวิเคราะห์ตามตัวเลขนะครับ คราวนี้ในส่วนของ ผู้ถือหุ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมียี่สิบท่านนะครับ เพื่อนๆรู้จักใครบ้างนะครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับสัดส่วนการ ถือหุ้นเป็นยังไงมีนามสกุลอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับส่วนมากก็จะเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับในหมู่คนที่รู้จักกันเนี่ยก็มีการกระจายหุ้นอยู่ในนามสกุลต่างๆเหล่านี้อย่างนี้นะครับอันนี้ในส่วนของ นโยบายการจ่ายปันผลอย่างที่เราทราบกันก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบนะครับอันนี้พอเราดูจากตรงนี้นะครับปีหกห้า หกหก หกเจ็ดนะครับการจ่ายปันผลเราดูจากตรงนี้เป็นศูนย์หมดเลยอันนี้เราก็รู้ว่าผู้บริหารนะครับขาดความน่าเชื่อถือ นะครับไม่มีการจ่ายปันผลเลยแม้แต่ปีเดียวนะครับหกหก หกเจ็ด หกแปดอย่างเงี้ยนะครับฟันธงเลยนะครับก็คือ พูดแล้วทำไม่ได้นะครับ discredit บริษัท discredit ตัวเองโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเลขนะครับเราไม่ต้องดูอะไรไกลอื่นนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของ นะครับงบการเงินกันบ้างนะครับว่างบดุลเป็นยังไงนะครับ สุขภาพของหุ้นนะครับ ที จี อี เนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้ราคาต่ำกว่า ไอ พี โอ แล้วนะครับ ในส่วนของ ซี อาร์ นะครับสภาพคล่องทางการเงินนะครับมากกว่าหรือเท่ากับสองขึ้นไปตัวนี้ผ่านเกณฑ์เลยถือว่าอยู่ในระดับ โคตรยอดเยี่ยมนะครับอยู่ในระดับยอดเยี่ยมนะครับแล้วในส่วนของหนี้สินต่ำกว่าหนึ่งด้วยเนี่ยเห็นไหมครับในส่วนของงบดุลเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับอย่าให้ตัวเลขงบการเงินต่างๆมันหลอกลวงเราได้นะครับไม่ใช่ว่าเห็นงบดุลดีแล้วลงทุนเลยอย่างเงี้ยไม่ดูงบอื่นหรือตัวเลขอื่นๆประกอบนะครับ อ่า คราวนี้ในส่วนของหุ้นตัวเนี้ยนะครับวงจรเงินสดเป็นยังไงบ้าง กว่าจะเก็บหนี้ได้หรือเงินไหลเข้าบริษัทเนี่ยนะครับใช้ระยะเวลาสองเดือนกว่าๆนะครับเออแล้วเงินไหลออกจากบริษัทก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับในส่วนของสภาพคล่องก็ช่วยตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับเรามาดู วงจรเงินสดอย่างเงี้ยนะครับช่วยในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับถ้าธุรกิจทำแล้วมีกำไรเนี่ยโอเคเลยนะครับเป็นบวกอย่างเงี้ยยอดเยี่ยมนะครับ เราดูงบดุลแล้วเรามาดู งบกระแสเงินสดอย่าลืมไปดูงบกำไรขาดทุนด้วยนะครับอันนี้บริษัททำแล้วมีกำไรนะครับไม่หลุดสามร้อยกว่าล้านอยู่นะครับแต่ว่าลดลงนิดหนึ่งนะครับเก้าสิบเจ็ดมาแปดสิบสองมาหกสิบเอ็ดเนี่ยสามร้อยนะครับสามร้อยกว่าล้านนะครับแล้วปีนี้หกสิบแปดนะครับมากกว่า คิว หนึ่ง ของปีหกสิบเจ็ดนะครับมากกว่านะครับพูดง่ายๆก็คือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นะครับ ลงทุนเนี่ยเยอะมากนะครับลงทุนเยอะกว่านะครับกำไรจากการดำเนินงานอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนถ้าเป็นลบดีนะครับแต่ต้องเยอะไม่มากนะครับในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับถ้าเป็นบวกเนี่ยอันนี้เพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามาก็เป็นการระดมทุนนั่นแหละนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นการจัดหาเงินของบริษัทนะครับแต่ถ้าเป็นลบเนี่ยอย่างเงี้ยดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นลบเนี่ยหมายถึง การ จ่ายชำระหนี้สินแล้วก็ในส่วนของปันผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นบวกอย่างเงี้ยนะครับก่อหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับถ้าเราดูนะครับ ไปสองงบแล้วนะครับเราไปดูภาพรวมของหุ้นตัวนี้เพิ่มเติมกันนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับหุ้นตัวนี้ ไอ พี โอ เข้ามานะครับสองบาทตอนนี้ราคาอยู่ที่บาทสามสิบสามนะครับฝีมือของผู้บริหารผ่านมาสองปีนะครับไม่ได้สองบาทเป็นสามบาทเป็นสี่บาทห้าบาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ร่วงลงมานะครับในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็ ยังวัดอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็ต้องดูหลายๆส่วนประกอบนะครับแต่ที่ไม่ผ่านเลยก็คือนะครับผู้บริหาร ขาดความน่าเชื่อถือนะครับพูดแล้วทำไม่ได้นะครับ ในส่วนของราคานะครับอยู่ในกรอบที่นะครับต่ำสุดในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์หรือหนึ่งปีที่ผ่านมาเคยขึ้นไปสูงสุดถึงสามบาทเนี่ยนะครับ อ่าก็คือหลุดร่วงลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของจากราคาสูงสุดนะครับ อันนี้เราไปดูในภาพรวมงบการเงินห้าปีกันบ้างนะครับว่า สองสาม ปีมาเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เราดูจากตรงเนี้ยนะครับเราก็ดูนะครับสินทรัพย์เนี่ยตรงนี้เราเราผ่านไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เรื่องของงบดุลนะครับสินทรัพย์จาก สองพันเจ็ดร้อย เป็น สามพันเจ็ดร้อย นะครับหนี้สินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหนี้สินลดลงลดลงนะครับเพราะว่าเพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามาปีหกห้านะครับ ในส่วนของเห็นไหมครับส่วนของผู้ถือหุ้นจากพันล้านก็เป็น สองพัน ล้านเพราะว่าเพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เป็น สองพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนทุนที่ออกชำระแล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ในส่วนของ รายได้นะครับรายได้เราดูหกบรรทัดนี้นะครับจากแปดร้อยนะครับพอเพิ่ม ทุนจดทะเบียนเข้ามานะครับก็เก้าร้อยกว่าบาทเป็นเป็นพันล้านนะครับขยับขึ้นมาจากแปดร้อยล้านนี่ก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งพัน ล้านนะครับรายได้ถือว่าเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ในส่วนของกำไรสุทธิเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆต้องไปดูเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ารายได้เพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เพิ่มเป็นเงาตามตัวอันนี้ก็พอยอมรับได้ในส่วนของกำไรสุทธิเพิ่มไหมจากสองร้อยล้านเป็นสองร้อยสิบหกเป็นสองร้อยสามสิบเก้าแล้วก็สองร้อยห้าสิบเอ็ดกำไรสุทธิถือว่าเติบโตนะครับทุกปีนะครับอ่าคราวนี้นะครับปีหกแปด คิว หนึ่ง เนี่ยนะครับอันนี้คือกำไรสุทธินะครับ กำไรสุทธิของ คิว หนึ่ง ของปีหกแปดนะครับ ในส่วนของกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับสิบสามสตางค์เป็นสิบสองแล้วก็ลงมาเหลือสิบเอ็ดสตางค์นะครับ อันนี้ก็เกิดจากนะครับ การที่นะครับ ส่วนแบ่งมันเพิ่มขึ้นหลังจากเพิ่มทุนนะครับจำนวนหุ้นมากขึ้นนะครับกำไรที่เอาไปแบ่งเค้กกันนะครับมันก็ได้น้อยลงนั่นเองนะครับมันไม่ได้แปดร้อยหุ้นนะครับแปดร้อยล้านหรือ หนึ่งพันหกร้อย ล้านห้าสิบนะครับพาห้าสิบเนี่ยเหมือนเหมือนแต่เก่าก่อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับจำนวนหุ้นมันมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับพัน ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าล้านหุ้นอย่างนี้นะครับมันก็ส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้ ในส่วนของ กำไรสุทธิเนี่ยอันนี้ ถ้านะครับจากสองสตางค์เนี่ยถ้าเราคำนวณว่า นะครับ ถ้าเป็นสี่ไตรมาสเนี่ยถ้าแปดสตางค์เนี่ยมันก็ต้องหลุดจากปีที่ผ่านมานะครับขนาดนะครับสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ดสตางค์เนี่ยยังไม่เห็นจ่ายปันผลเลยอันนี้ในส่วนของ Fact Sheet นะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจ่ายปันผลหรือไม่อย่างไรนะครับในส่วนของ Fact Sheet เนี่ยการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับ เราเห็นเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หมดเลยแต่ตรงนี้มีปรากฏนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ถึงเศษเสี้ยวเท่าไหร่นะครับก็คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ปีเดียวเลยนะครับ ถ้านะครับเราดูจากตัวเลขเดี๋ยวเราไปดูกันไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบเขาเขาจ่ายยังไงนะครับ อย่างถ้าปีนี้นะครับถ้าไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบก็คือสี่สตางค์นะครับตัวนี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบนี่ก็สักสามสตางค์นะครับสามสตางค์อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเห็นในส่วนของสิทธิประโยชน์สี่สามสามนะครับก็ถือว่าผู้บริหารมีเครดิตนะครับ เราดูในส่วนของสิทธิประโยชน์ว่าเขาจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับ จ่ายปันผลอยู่ในเกณฑ์นะครับที่เราคำนวณได้หรือไม่นะครับอันนี้ไม่ถึงสี่สตางค์นะครับอันนี้ก็ถือว่า บริษัทเนี่ยพูดไปแล้วทำไม่ได้นะครับในปีหกหกเนี่ยนะครับเอาผลประกอบการของปีหกห้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสองสตางค์เนี่ยนะครับถ้าประมาณสักสามสิบก็อยู่ที่ประมาณสี่สตางค์อันนี้ไม่ถึงหนึ่งสตางค์นะครับอันนี้ไม่ถึงหนึ่งสตางค์ก็ถือว่าบริษัทนะครับหรือผู้บริหารเนี่ยพูดไปแล้วทำไม่ได้นะครับปีหกเจ็ด นะครับปีหกเจ็ดอันนี้ก็ไม่ถึงสามสตางค์นะครับไม่ถึงหนึ่งสตางค์ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าหนึ่งสตางค์ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือนะครับผู้บริหารนะครับ อย่างที่บอกนะก็คือพูดไปแล้วทำไม่ได้นะปีนี้ก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าผู้บริหารนะครับ พูดไปแล้วทำไม่ได้ถ้าพูดไปแล้วทำไม่ได้ต้องเอาออกนะครับ ในส่วนของนะครับ การประกาศอย่างเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็ต้องชี้แจงไปตามนั้นนะครับว่า เราทำได้ทำไม่ได้อะไรยังไงนะครับในส่วนของข้อมูลงบการเงินก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราดูจาก รายได้นะครับแล้วก็กำไรสุทธิแล้วก็การจ่ายปันผลนะครับผู้บริหารเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเราก็นะครับหนึ่งก็คือขาดความน่าเชื่อถือนะครับ ในส่วนของ อาร์ โอ อี นะครับ สร้างผลตอบแทน ให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ ดีมาตรฐานนะครับไม่ได้ดีมากไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรนะครับ หาได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วจ่ายปันผลเนี่ยไม่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือไม่ถึงหนึ่งสตางค์ต่อปีอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ไม่ได้อยู่ในเกรดลงทุนของพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยแล้วก็พอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ ก็ นะครับจะเหลืออยู่แค่พอร์ต arbitrage นะครับพอร์ตเก็งกำไรนะครับ ล้วนๆเลยนะครับล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับดูจาก พี บี วี ดูจากการจ่ายปันผลถือว่าเป็นหุ้นแพงนะครับดูจาก price to book value เนี่ยนะครับถ้าจะเล่นเก็งกำไรจริงๆนะครับควรจะรอให้ต่ำกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีก็คือรอให้มันต่ำกว่าหนึ่งบาทนั่นนะครับ ตอนนี้บาทสามสิบสามมันไม่ลงเราก็ไม่ไม่ลงทุนไม่ซื้อหุ้นตัวนี้เราก็ไปหาหุ้นตัวอื่นลงทุนแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ พี อี เฉลี่ยสามปีไม่เกินสิบห้าเท่าตัวนี้ก็คือเกินสิบห้าเท่าไปเรียบร้อยละนะครับอันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับสมาชิกที่ปรึกษาพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับแล้วก็ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการพิจารณาหุ้นตัวนี้ขอให้เพื่อนๆได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและก็สบายใจขอบคุณครับ